ใช่สีที่เลือกล่ะ
มันอยู่ข้างหลัง
ข้างล่าง
โอ้มันอยู่ข้างล่างค่ะ
อืม อ่ะ มันเขามีอะไรมาให้นอกจากตัวเซิร์ฟสเก็ต
เขามี ไม่รู้
ก็คือ น่าจะเป็นประแจแหละ เอาไว้หมุนตัวนี้ใช่ไหม เออไว้
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเหนือในรายการเหนือการรีวิว ทางช่องเหนือการรีวิว และร้อยแปดแชร์ วันนี้ก็จะมารีวิวเซิร์ฟสเก็ตค่ะ เริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ
ราคาเท่าไหร่
ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท
รวมส่ง
รวมส่ง ห้าร้อย
อืม <coughs> ใช้ถูกไหมนะ คมมันอยู่ถูกทางไหม ทำไมถึงซื้อมาเล่น
เพราะ เอามาเล่นกับน้อง
กับน้องหรือกับใคร
ก็กับน้อง
กับน้องหรือกับเพื่อน เอาดี
ก็ทั้งเพื่อนทั้งน้อง
ๆ เออก็ แล้วตัวเองเล่นเป็นหรือยัง ลองเล่นหรือยัง
ลองแล้ว
ซื้อมาแล้วโยนเก็บห้องเก็บของมาเยอะแยะเลยนะ รู้เปล่าเด็กน่ะ ตามสมัยนิยมอ่ะ ไม่ดูตัวเองอ่ะ <coughs> อันนี้เป็นแบบราคาถูกสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะ อ้าว ทำไมเป็นสีดำไม่ใช่สีที่เลือกล่ะ
มันอยู่ข้างหลัง
ข้างล่าง
โอ้มันอยู่ข้างล่างค่ะ
อืม อ่ะ มันเขามีอะไรมาให้นอกจากตัวเซิร์ฟสเก็ต
เขามี ไม่รู้
ก็คือ น่าจะเป็นประแจแหละ เอาไว้หมุนตัวนี้ใช่ไหม เออ ไว้ซ่อมมาแหละ อ่ะ แกะออกก่อน <coughs> ระหว่างนี้ถ้าจะให้ดีอ่ะก็พูดอะไรไปด้วยก็ได้นะมันจะได้ไม่เงียบไปเลย
<laughs> ก็แกะออก
ไม่ใช่พูดแบบนั้นดิ <laughs> อันนั้นก็เรียกพูดแบบกำปั้นทุบดิน <laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่าแก่เออพูดไปก่อนหน้านี้ ว่าแบบถ้าจะซื้อเซิร์ฟสเก็ตก็ดูดีๆให้มันเป็นเซิร์ฟสเก็ตจริงๆเพราะว่าหน้าตามจะคล้ายกับสเก็ตบอร์ดมากอะไรอย่างนี้
ก่อนหน้านี้ถ้าจะซื้อเซิร์ฟสเก็ต ก็ให้มันเป็นเซิร์ฟสเก็ตจริงๆ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนสเก็ตบอร์ด
อืมแล้วมันต่างกันยังไง
มันล้อมันจะเล็กกว่า
อืม แล้วก็ล้อหน้ามันจะยังไง
ล้อหน้ามันจะเลี้ยวได้
เออระวังมันขูดมือนะมันเป็นกระดาษทรายนะรู้ไหม
รู้
เออ <coughs> เพื่อความปลอดภัยต้องยังไง
เพื่อความปลอดภัยต้องระวังกระดาษทรายขูดมือนะคะ
ไม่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 ใช่ <laughs> หมายถึงว่าตอนไปเล่นแล้วอ่ะ
ต้องใส่สนับศอกและสนับเข่าด้วยค่ะ
อืมเรามีไหม
ไม่มี
<laughs> มั่นใจใช่ไหมว่าจะไม่ได้ล้มแล้วแบบแม่ต้องพาไปหาโรงพยาบาลหมอโรงพยาบาล
มั่นใจ
ลองเล่นของเพื่อนดีแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะก็นางฝากให้เราสั่งนะครับก่อนที่จะสั่งเนี่ยก็คุยกันอยู่นานนะว่าจะว่าว่าจะเล่นได้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเหมือนใครชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่นะอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยๆวันนี้มีหมวกกันน็อกเนาะก็ใส่ด้วยนะ <coughs> มีมีดนะ ตรงไหนที่มัน <coughs> เอาออกด้วยแรงตัวเองไม่ไหวก็ใช้มีดช่วย แต่ว่าก็ต้องระวังมันโดนสีไอ้นี้ด้วย
บ่เข้าบ่
นะโอเค ถ้าไม่ช่วยนี่น่าจะชั่วโมงหนึ่งอะเฉพาะแกะเนี่ย <laughs> ไปแกะทางโน้นดิ คนละฝั่ง <coughs> พอละ เพราะว่าตรงนี้มัน มันขันน็อตแบบติดกับตัวเซิร์ฟสเก็ตเลย <coughs> ถ้าจะซื้อต้อง ถ้าอยากได้จากร้านเดียวกันนี้ต้องทำไง
ต้องสั่งใน Shopee นะคะ
ลิงก์อยู่ไหน
ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ
เออ ต้องให้บอกตลอด แม่นักรีวิวของเล่นใหญ่ เอาเรียบร้อย พร้อมแล้วใส่หมวกกันน็อก <coughs> มันพอดีไหมหมวกอ่ะ
ไม่
มันเป็นไง
มันรัด
อ๋อ มันรัดเพราะว่าสายมันพันอะไรหรือเปล่า อ้าว ไม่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  อ่ะ ใส่ใหม่ มัน มันต้องเอาลงไปรัดคางก่อนลูก เออ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
อ่ะ ไป <coughs> แล้วก็ที่ที่จะไปเล่นเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็เป็นสนามเล่นโดยตรงเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ คือแบบบ้านอยู่กลางทุ่งนาน่ะ <laughs> แต่พอดีทาง เอ่อ เทศบาลเขาก็จะไปเล่นไหน
เล่น
อ่ะ
ตรงนี้
โอเค เขามาทำถนนให้ แล้วด้วยความที่เดินเร็วๆ เดินเร็วๆ ด้วยความที่รถมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็เลยยึดซะเลยนะ อืม ก็ต้องระวังรถอะไรด้วย <coughs> อ่ะ ต้องเล่นยังไง
ต้องทาไถ
เอาเท้าถนัดไม่ถนัดอะไรยังไง
เอาเท้าถนัดไถ
ไม่เห็นได้ถ่ายเลย <laughs> เพราะว่ามันลงเนินใช่ไหม ถ้าเล่นเก่งแล้วอ่ะ เราจะสามารถเลี้ยวได้โดยการที่แบบไม่ต้องลงมาเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
อันนี้ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง
อืม
ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ
เรียกว่าเล่นไม่เป็นเลยดีกว่า <laughs> จริงๆเท้าหน้ามันต้องอยู่บนล้อหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ อันนี้คนตากล้องก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์ยังไงนะ <laughs> อ่ะลองเลี้ยวโดยที่ไม่ต้องลงจากนั่นดิ กลับตัวมาเลยอ่ะ ได้ไหม อ่า ได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่าลองไถขึ้นมาคราวนี้ขึ้นเนิน <coughs> โอ้ นี่แหละ ก็จะต้องมีนิดนึงอะนะสำหรับการเจ็บเจ็บปวดต่างๆนะ ซึ่งเราก็ต้องอดทนเหมือนกัน เหมือนกับการปั่นจักรยานนั่นแหละ กับการหัดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ อ่ะ รถมาก็ต้องหลบด้วย เลิกเล่นก่อน อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องสังเกตด้วย <coughs> อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแทนหลานเลยนะครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับหลานนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากซื้อจากร้านเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งยอดขายก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะ แล้วก็มีหลากหลายลายให้เลือกนะครับ ราคาก็สมกับสมเหตุสมผลนะ reasonable นะฮะ <laughs> คุ้มค่ากับคุณภาพของสินค้านะ เออ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นอะไรเงี้ย ก็สามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลย เล่นอีกสิ อยากเล่นนะไม่ใช่หรอ <laughs> เล่นให้มันคุ้มทั้งคืนทั้งวันไปเลย <laughs> อ่า โอเค ลากันไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ